สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อาหารแลงมีหมกปลาพี่น้อง หมกปลาน้อยปลานา ฝนตกแล้วปลาลงตอนลงลี หมกแบบปิ้ง แล้วก็คือเก่าพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่ตำบักหุ่ง อันนี้ทอดปลา ทอดปลาจะได้คือเปื่อยแท้ บ่กรอบซ้ำ ตำบักหุ่งใส่บักกอกคือเก่าเด้อพี่น้อง เอาไปก่อน โอ้ เฮ้ย โอ้ มันเบิดถุงหนึ่งบ่
อันมือได้เห็นเสืออยู่ที่อ่ะ ก็คืออีหยังสิ คันงัว คันงัวขาเสือด้วย ใช่เลย หัว เออ เขาไม่เห็นมาเสือ
ตำบักหุ่งใส่บักกอก หอมๆ
ว้าว ว้าว ใส่ใหม่รัวๆ ใหม่แบบ ใหม่เลย เบิด ขาดนี่แหละ หัวนี่แซ่บ มัดโปรเจกต์
เป็นน้ำเป็นอุ้ยเนี่ย โอ้ หอมเลยดิ หอมมะกอกได้ดัง ปิ้งกะปู ปิ้งกำกะปูนา เอาโตะ โอ้ ตำซั่วใส่กันกับข้าวปุ้น อันหมากมือสั้นไม่เมียนใส่สองอัน
เข้าตู้เฮ้ย
ตำบักหุ่ง ใส่มะกอกพี่น้อง หมกปลาหมกปลา
ไปต่อยครับ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้อง ทวนหนึ่งสุกใหม่ๆ
เหี้ยใช่ไหม
หมกปลา หมกปลาใส่ใบตองปิ้งแบบปิ้ง ไอ้ทวนทวน
อ๋อหนูบอกเองเนี่ยที่อยู่กิน
ผมก็สิตายปลา
โอ้ โอ้ มันถึงกับมีอำนาจเลยนี่ แสดงว่ามันมีอำนาจมาก ก็ว่าหาเบิ่งคลิปที่กบหลามตัวนะ
ชิมเบิ่งก่อน แซ่บบ่
ตอนแรกมันก็บ่มีหรอก
ตัวนี้บ่ว่าเหมาะเด้อตัวนี้ คืออุ่นน้ำตัวนี้
พัฒนาการกบ พัฒนาการ ตาแบบนี้หมูมาเดียว
เด็กๆมาล้างมือไว้ๆกินข้าว โอ้ เอาข้าวปุ้นไปกินซะก่อน ไปล้างมือ ไปล้างมือกินข้าว อ้วน มีข้าวแล้วจั่งไปเยี่ยงกะปู ฝนตกไปหาจับกะปู
มันบอกมันบ่ไป
บ่ไปก็ไปกับอาทิตย์
เฮาไป เฮาไป เฮาอยากไป อีร้อยไปอยู่
ร้อยเนี่ยก็โทรมาชวนอยู่จะไป
ปลาซิวทอดแบบบ่แซ่บ
หมกปลาซิว ล้างมือแล้วเข้าไป เข้าไป ไวๆ เข้ากินข้าวไปเยี่ยงกะปู
ใครเลยก่อน
ให้บ่ไปก็บ่ไป
แต่ไข่หน่อย
ๆ ไปก็ไปทิศก็ได้
เดี๋ยวนี้นี่ งั้น
มา มากินข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
หยังไม่ค่อยขาด ไปดูนี่ เลยนี่แซ่บเลย แต่กล้องบ่เห็นยังบางอย่างใช่ไหม
แซ่บบ่อ้วน คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี